มาแล้วค่ะ คอร์สเรียนสักคิ้วตาปากที่นี่จบที่เดียวเลยนะคะ แถมเครื่องสักคิ้วสี แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างครบเซตเลยนะคะ เรียกได้ว่าไม่ต้องหาซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ด้วยราคาเพียงแค่ 9,999 บาทนะคะ อุปกรณ์ครบเซตพร้อมรับงานจริงได้เลยนะคะ ทั้งนี้เราเริ่มตั้งแต่คนที่ไม่มีพื้นฐานเลยเข้ามาเรียนได้เลยนะคะ ดูแลจนกระทั่งไปเปิดร้านได้จริงเลยนะคะ สอนจนกว่าจะไปมาวันไหนก็ได้นะคะ ไม่มีพื้นฐานก็มาได้เลย มีงานประจำก็เข้ามาได้ มีเรียนอะไรกันบ้างนะคะ คิ้ว ombre นะคะ คิ้วฝุ่นนะคะ คิ้ว shading นะคะ คิ้วลายเส้นด้วยเครื่อง hair stroke ก็มีสอนนะคะ คิ้วลายเส้นด้วยใบมีดนะคะ เรียนสักตา ตา inner ตาอายไลเนอร์ ตาอายแชโดว์นะคะ เรียนสักแก้มนะคะ สักปากสีสวยๆนะคะ แล้วก็สักลานมไรผม แล้วก็ต่อผมด้วยนะคะ ทุกอย่างนี้เน้นลงคนจริงนะคะ ดูแลจนกว่าจะเป็นลงคนจริงไม่จำกัดมีนางแบบให้ลงเรื่อยๆ ไม่มีเก็บอะไรเพิ่มเติมราคาเดียวจบนะคะ แถมถ้วยรางวัลด้วยค่ะและใบประกาศ